สวัสดีค่ะพี่น้อง
ถ่ายคลิป มาบอกคุยกันมา
ช่องเจ๊เดือน
Official
แยกข้าวหลาม
อ๋อ อยู่ว่านั่นเด้อ
Official ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง
แล้วก็ว่าอยู่เนาะ
ทำส้มหมูไว้กินเอง นี่จ้ะพี่น้อง
เอาที่เบาเลียวเบื้องหน้ากันทำไมล่ะคะ
มัด
นี่แต่ที่นี่ที่บอกก็บอกอย่างนี้
หน้าที่บอกกับเรา
เดี๋ยวป้าบอกให้ออกก่อน
อืม
อืม
อันนี้อย่าง
ได้อยู่ตินะ
ได้แล้ว ไหนยางเอาอย่างยางมา
ไม่มาทายกับบอน บอกคนเลย
แหนมตุ้มสิบบาทสิบบาท
สิบบาทได้จะห่อสิ
ใส่พริกสดน้ำจ้ะพี่น้อง
ได้พอสิบห้าห่อหมด
ซื้อจากบ้านนะ
ร้อยหนึ่ง
ซื้อมาขั้นส้มอีหลีอีหลอนเนี่ยแล้วคือบ่ใส่ไปใส่อันหมกหน่อไม้นะ
หลาย โอ้ ลืม ลืม แต่ฟังเนาะกูลืมว่ามีหนังมีสิหมู
กูนึกว่าซื้อมาใส่หมกหน่อไม้ที่ใด
คือบ่บอกแต่แค่กูซื้อมาสิ
คือเห็นแวบๆซะนะ
กูลืมอีหลีอี
แล้วบอก
ใส่
หลอลืมสนิทเลย
โทรศัพท์อยู่เนาะ
หมกน้ำไม่เอาบมันก็ได้เด้
ลืมสนิทเลย
มันบ่หยังจากอย่างเนี่ยนะ
ขั้นแบบเว้ยขั้นเลย
มันคั้นหมดแล้วไง
เยี่ยมของไฮ ในสมอง
เอ้ย พริกไม่เด็ดควันเลยเดี๋ยวนี้
ในสมองกูคิดแต่ว่าขั้นสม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  กูก็เลยได้ขั้นผสม
ไป ไปเก็บยานางมาอย่างดียามนั้นห้ามหาโมง
เออว่าอากาศดีอยู่
อืม
เบิดละ
ส้มห้านาที
มือเว้นแต่โอ้มือแรงก็ทอดกินไป
ถุงมันใหญ่เกินถุงมันใหญ่เกิน
เอาของน้ำใส่นี่เจ๊
อืม
เอาของน้ำไปใส่กระทะ
อืม
เพื่อเฮ็ดขายสิบบาทได้หลายอยู่ แต่ถุงมันใหญ่พอเนาะ
ม้วนลงบ่
ม้วนลงอยู่
พอให้มันงามขึ้นเจ้าของ
มันม่วนแล้วผู้ใดสิบ่ม่วน
โอ้ คิดหลาย
ตะกี้เฮ็ดขายอยู่แฟชั่นเนาะ
เฮ็ดปากให้ดีแล้วนะ
แกงข้ามส้มก็แซ่บ
เลิกมาแล้วอัน บักสร้างกล้วยอันก็มานั่งฟักทั้งอยากนอน
ถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวนี้
ตายตัว
อ๋อ
ทำไมกล้องมัวจังตั้งกล้องใหม่เลยนะ กล้องหน้ามัวมากเลยอะ
ไม่ได้เสร็จ ไม่ได้เสร็จ กล้องก่อน ถ่าย
ภาพมันไม่สวยนะ อ๋อตอนนี้คือบ่มีหนังว่ะ เนาะ
สิบบาทสิบบาท ช่างใหญ่มักโพด
ใส่กระเทียมหลายๆซั่นดอก
โอ้ ก็ใส่ตามปริมาณนั่นมันละใส่หลายมัน โอ้
สิโอล้อๆไปใส่เด้อ
โอ้ย โอ้ ใส่กับมือ
บ่ใส่ข้าวเด้
ไปแล้วเว้ยบ่ใส่สิกินส้มเด้ หมกใส่หยังวะบ่มีใบตองใส่หม้อเลยติ หมกหม้อเลยติ
โอ้เฮาก็ไปหาตองก่อนตัวอยู่นี่ดิ เพิ่นว่าบ่มีหยังก็ไปเอาอันดิ
ไป
มีไทยพี่น้องกัน
ใส่ใบตองใส่เนาะบ่มีใบตอง
ใบตองมีบ่เหรออยู่บ้านเรา
อ๋อบ่มี
นี่จ้ะพี่น้องเรียบร้อยได้จากห่อหนึ่ง
โอ้ได้ เยอะมากเลย
สองสาม สี่ห้า
หมดแล้ว ไปจากห่อน่ะ
ถ้าขายได้กำไรเก้าสิบบาท
โอ้ย ห่อนี่ห่อใหญ่เนาะ ห่อนี่ใหญ่
ได้สิบเก้าห่อยี่สิบห่อเจียว
ได้ร้อยหนึ่งพอดี
ใส่หยังไว้อะ
ได้ร้อยหนึ่งได้ครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง เดี๋ยวนะ ถ่ายกัน จ้าพี่น้อง
เอาใส่อบไว้ในหั่นน่ะ
ทำส้มหมูคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ